อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 10 พุธที่ 10 มิถุนาเป็นคลิปที่ 2 ติดต่อกัน มิถุนา63 นะ มีบัดดี้ออก 3 ตัวนี่เลย เป็นชุดภาค X2 นะครับ X2 SS 01-1 X2
A 02เอ้ย01
SS 01-2 แล้วก็ SS อ่ะ
SP
X2 SP ชุดแรกนี่คือ World อะไร
ดราก้อนเวิร์
ดราก้อน
Dragon World นะครับ ชุด 2 สวายเหมือนเดิมนะครับ
ดราก้อนสวาย
ถ้ามีสัญลักษณ์ SS เนี่ย ก็ซื้อกล่องเดียวเล่นได้เลยแต่ว่า
ถูกต้องครับ
มันจะมี reprint มาบางใบจะต้องใช้4ใบอาจจะต้องซื้อ 3-4 กล่อง เดี๋ยวพี่จะ reprint ให้ดูไอ้ดีรีวิวให้ดูส่วนนี้เป็นชุดเสริมของ
ต้องครับ
ของดราก้อนเวิร์แล้วก็เวิร์ต่างๆที่พระเอกใช้ตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคนี้
เราพูดซ้ำกันมา 3-4 คลิปแล้ว เราก็พยายามพูด วันนี้เราจะมารีอันนี้นะครับรีวิวไม่ให้รีทายรีวิว deck นี้เลย X2 SS 01-2 เป็นของ Dragon Swy ซื้อกล่องเดียวเล่นเลย แต่ว่าทำไมเราต้องซื้อหลายกล่อง
เพราะว่าบางใบมันให้มาใบเดียว
เดี๋ยวก็เรามาดูกันแน่ไป
ครับ
เอาเริ่มจากไหนแฟก
แฟลกดราก้อนสวายนะครับ
ก็แฟกปกตินะครับ
ใส่ได้แค่มอนที่มีเผ่ามังกรแล้วก็ดราก้อนนะฮะได้แค่มอนนะครับเด็กนี้
เราเป็นตามนั้น แล้วก็ตัวหน้ากล่องก็เป็นฟอยล์นะครับ
ตัวนี้เหมือนอธิบายไป
แล้วก็ให้ตัวเหมือนกันมาอีก4ใบเป็นบัดดี้
แต่ monster ไม้ตายใส่ได้นะ
ใช่ครับ
monster ไม้ตายก็ถือว่าเป็น monster เหมือนกัน
สวายนี่ห้ามใส่อะไร
ห้ามใส่เวทมนต์แล้วก็อาวุธแล้วก็ไม้ตายที่ไม่ใช่
ห้ามใส่เวทมนต์
monster ไม้ตาย
อ่านตัวแรกมาเลย
ไอตัวนี้มันเหมือนไอ้นี่ป่ะ
นั่นน่ะข้างหน้าน่ะ
อธิบายละเอียดไหมอันนี้
ใบนี้แล้วใบนี้เราเคยรีวิวไปแล้ว
เรารีวิวไปแล้วใช่ป่ะไม่เป็นไรพูดคร่าวๆมาก็ได้
ใช่ครับ คอลออกมานะครับเอามอนหนึ่งใบลงหลุมแล้วก็จ่าย3 gauge นะครับพอรามันตีจะกลายเป็นตีมอนทุกใบ
ตีทีเดียวทุกใบเลย
แล้วก็ตีเลือดด้วยใช่
หมายว่าถ้ามอน 3ตัวเสียเลือดเท่าไหร่
พอรามันโจมตี
ไม่ก็คือตีถ้ามีมอน3ตัวก็คือตีมอน3ตัวแล้วก็ตีเข้าคน
แล้วตีเลือดตีเขาเลือดด้วย
เป็นตีสี่เป้า
อ๋อ โอเค
ยังไม่หมด
เดี๋ยว อ้าวยังไม่หมดมีโทรศัพท์เข้าโทรเหลืออะไรอีก
ยังไม่หมด พอรามันตายนะครับทิ้งมือหนึ่งแล้วก็หา RC ลงโดยไม่ต้องจ่ายคอคอร์ส
ไหนอาซีจากไหน
จากบนมือหรือว่าจากกองการ์ดก็ได้
อ๋อจากไหนก็ได้เหรอเลือกเลยเหรอ
จากมือหรือจากกองการ์ดก็ได้
เจ๋งเลยฉันอยากตาย ต่อไปนี่คือให้มา5ใบครับต่อไปให้4ใบนะครับเป็น monster size 3ชื่อด้วย
อ่านชื่อได้ไหมครับ เศษส่วนหนึ่งแห่งความชั่วทั้งมวลอังกรามายูเอเลเมนต์นะครับคอคอร์สนำการ์ด
ถ้าตัวไหนเดี๋ยวนะถ้าตัวไหนรู้แบบว่าเป็นวิธีเล่นไปเลยก็บอกไปเลยก็ได้นะไม่ต้องอ่าน
โอเคครับ นำการ์ดหนึ่งใบจากในช่อง drop เราเข้า soul การ์ดใบนี้แล้วจ่าย1 gauge นะครับถ้าบนสนามเรามี monster ใบอื่นที่มีไซส์ดั้งเดิมเป็น3หรือสูงกว่าไซส์ของการ์ดนี้จะลดลงกลายเป็นไซส์0นะครับ เมื่อการ์ดนี้โจมตี stand มังกรเทพปีศาจหรือเทพบนสนามหนึ่งใบใช้ได้ turn ละครั้งมี move แล้วก็ soul guard ครับ
ให้มา4ใบนะ
ตัวนี้อธิบายไปแล้ว
เอาต่อไปตัวนี้เราคลิปที่แล้วเราอธิบายไปแล้วนะแต่ลองคร่าวๆมา
เมื่อมันตายจากมือหรือว่าตายจากสนามนะครับชาร์จ1 gauge จั่ว1แล้วก็ใช้ได้ turn ละครั้ง
แค่นั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เก่งโคตร เขาชาร์จแล้วจั่วใช่ไหมหาให้มา 2ใบ
ใช่ครับเฮ้ยแต่บนสนามต้องมีไซส์3นะครับถึงได้จั่ว
อ๋อโอเคเอาต่อไปเลข3ให้มา2 ใบ
อ้าวดราก้อนไดอันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วพอลา flag เราเป็นสวายแล้วเราตายเอานี้แปะเลือดเราจะกลายเป็น5แล้วไม่ตายครับ
แต่เดี๋ยวมีตัวหามาแปะฟรีด้วย
ง่ายง่ายง่าย
ใช่ครับจะมีตัวหามาแปะฟรี
มียัง
มีแล้วมีมาแล้ว
ตัวไหนตัวไหน
มันอยู่อีกชุดหนึ่ง ชุดก่อนหน้านี้
อยู่
X2BT ครับ
อ๋อต้องไปซื้อ x2 BT
ถูกต้อง
คือแบบ
เติม
ครับผม
หามาแปะเลยอ่ะ
0 x2 B x2 BT BT 1ขีดอะไร
สองครับผม
ขีด 2นะ ตอนนี้อันนี้ให้มา
ตัวนี้อันนี้อธิบายไปแล้วนะครับ
3ใบลองพูดเป็นรายแบบว่าวิธีเล่น
เข้าสู่สนามครับหยิบกายเอ็นหรือดราก้อนไดขึ้นมือเจ็บเลือด2ครับ
แค่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาไว้หาของ
นี่โอ้ยเก่งเว้ย
ถูกต้องครับ
เนี่ยถ้ารู้ก็เป็นพูดแบบนี้เลยก็ได้
นี่ ตัวนี้ผมชอบนะ
เหรอ
เมื่อมันเข้าสู่สนามโม่3แล้วก็เอา
ส่วนตัว
monster จากที่โม่ลงด้วยความสามารถเนี้ยเอาไปเข้า gauge ครับซึ่ง deck เนี้ยมันเป็น monster ทั้ง deck ได้3 gauge ฟรี แล้วก็ได้เห็นด้วยได้เห็น gauge
คือการเล่น deck เนี่ย gauge จะเพียบเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เห็นลง gauge เรื่อยๆตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ให้มา4ใบนะครับ
ผมลืมอ่านชื่อ
ชื่ออะไร
วงวานแห่งมังกรมารบราดิออนนะตัวนี้
ชื่อยาว
เอาต่อไปให้อะไรเนี่ยหนอนอะไรเนี่ยมา2ใบ
ชื่อ ต่อไป วงวานแห่งมังกรมารโปวาราก้านะครับ
มังกรตรงไหนวะ อ้าว
หากบนสนามเรามี
ทำ
monster ที่มีชื่อ RC ไซส์จะกลายเป็นไซส์0นะครับแล้วก็มี skill counter ทำลาย RC ในชื่อการ์ดที่มีไซส์3หรือสูงกว่าบนสนาม และนำการ์ดนี้จากบนมือหรือบนสนามลงหลุมแล้วก็จั่ว2ครับ
โอ้เก่งนะใบนี้เก่ง
จั่วอีกแล้วจั่วอีกแล้ว
เอาไว้เล่นได้ทั้งอายและสวายครับตัวนี้
โอ้ยอ๋อเนี่ยเหรอ
เล่ นกับสวายก็คือหาตัวใหม่มาเล่นกับไอก็เอาไว้หาดาบมา
ใช่ครับ
ให้มา
ถูก
ได้
2ใบนะครับต่อไป
ต้องครับ วงวานแห่งมังกรมันเฮ้ยไอตัวนี้อธิบายไปแล้ว
งั้นก็เป็นภาษาพูดไปง่ายๆ คลิปที่แล้วเราพูดเราแบ่งตัวเก่งๆมาแล้วนะ5ใบ
ลงสนามเลือกมอน1ใบจากในหลุมที่เป็นไซส์3หรือสูงกว่า ต้องเป็นเผ่ามังกรหรือ dragon ซึ่ง deck นี้มันก็เป็นมังกรกับ dragon ทั้ง deck อยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำลาย1ใบบนสนามที่เป็น monster ชาร์จ1 gauge เอาใบนั้นขึ้นมือแล้วก็ได้เลือด1ครับ
ได้เลือดเพิ่มได้ monster เพิ่มมา
ตัวนี้อธิบายไปแล้ว
ว่ามาเป็นโอ้โยเป็นภาษาพูดมาเลย
ทิ้งมือเห็นในหลุม3 world หรือมากกว่า ยกเลิกการโจมตีทิ้งมันจากมือนะครับแล้วก็ถ้าบนสนามเรามี RC จั่ว1ครับ
นี่ให้มา4ใบเลยนะครับ อันนี้ให้มา 2ใบนะพี่ลืมบอก
ตัว อันนี้เป็นการ์ดรีมาครับตัวนี้ตัวต่อไปใช่
ไหนนี่ รีนะ
ไก่เอ็นใช่ครับ
รีต้องใส่เต็มไหมตัวนี้
ตัวนี้ผมใส่ติดไปใบหนึ่งครับ
เอาใบเดียวพอใช่ไหม
แต่จริงๆ
เอาไว้แก้ทางบาง deck
มันมีตัวใหม่ที่เก่งกว่า
ใช่ครับผม อันนี้
หรือจะไม่ใส่ก็ได้ใช่ไหมเด็กกันเนี่ย
ครับผม
เป็นภาษาพูดได้ไหมหรือว่าต้องอ่าน
เทพ อันตัวนี้ต้องอ่านยาว
อ่านมายาว
เทพมังกรมารแห่งดวงอาทิตย์ดำกายเอ็นนะฮะการ์ดนี้สามารถเข้าสู่สนามได้เมื่อ flag เราเป็นดราก้อนไดเท่านั้นนะครับระหว่างที่เรา transform เป็นการ์ดนี้อยู่การ์ดนี้ไม่สามารถถูกทำลายและนำกลับขึ้นมือได้ความสามารถของการ์ดนี้ยกเลิกไม่ได้ ถ้าเรา transform เป็นการ์ดนี้คู่แข่งจะจั่วการ์ดไม่ได้ทุกกรณีใน turn ถัดไปครับ แล้วก็เมื่อการนี้โจมตีทำลายมอนทุกใบบนสนามครับ
โอ้โหย โอ้ยตัวนี้พี่บอกเลยใครโดนเจ็บ
แล้วมี skill act นะครับทิ้ง
ได้
monster size 3ที่เป็นไซส์3หรือสูงกว่าจากมือ2ใบแล้วจ่าย2 gauge เด้งเลือด5
ได้ข่าวว่าใบนี้ตาไปจัดการหลายคนคนในร้านแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
กระดิกไม่ได้แล้วครับเธอต่อไปใช่ป่ะ
ใช่ครับแล้วก็มี transform นะฮะจ่าย3
โอ้ยยังเถื่อน
gauge มันเป็นไซส์10นะครับตัวนี้ต้อง
แล้วมีตัวเก่งกว่านี้เหรอที่มันคล้ายๆกันเหรอ
transform ใช่ครับตัวขาวเอาไว้เติมมือ
อยู่ชุดไหนเนี่ย
อยู่ชุด
X2 VT 01-2 เหมือนเดิม
2BT
ขีดสองต้องเติมแล้วโอ้เก่งกว่านี้เหรอวะเนี่ย อ๋อพี่จะขั้นกลางหน่อยนะครับนี่เลยดาบพิฆาตอสูร19การ์ตูนอันดับหนึ่งของประเทศไทยตอนนี้ออกแล้วนะครับเล่ม19นะครับ
ครับ ต่อไป
ใต้คลิปพี่มีสามเหลี่ยมนะครับเป็นของร้านพี่ใน Shopee และ Lazada แล้วก็ไป search เอานะครับ search ในร้านนี้อยาก search ดาบพิฆาตอสูรก็ search อยาก search บัดดี้ก็พิมพ์ว่าบัดดี้อยากดูแวนก็พิมพ์แวนการ์ด บัดดี้ไฟก็แล้วแต่เราจะพิมพ์แล้วดาบพิฆาตอสูรก็ได้หรือมังงะ หนังสือการ์ตูนพิมพ์ไปเลยในร้านพี่ตัวต่อไปอันนี้ให้มา2 ใบ
อันนี้ก็เป็นการรีนะครับมังกรสุริยันนภาธมิน
ใส่เยอะดีไหม
ตัวนี้ผมไม่ได้ใส่เลย
เดี๋ยวตัวไหนใส่เยอะบอกพี่ด้วยนะ
ได้ครับ
มา
อาซีดาฮากาไดวานะครับ call การ์ดนี้ได้ถ้า flag เราเป็นสวายนะฮะต้องเป็นสวายทั้งหนึ่ง call ได้ครับ call มันคือนำ monster 2ใบบนสนามลงหลุมแล้วก็จ่าย3 gauge นะฮะ เมื่อการ์ดนี้โจมตี monster สามารถจ่ายพลังชีวิต1หน่วยเพื่อ stand มันเลยนะฮะคือตีแล้วก็ลุก จ่าย1เลือดสำหรับตีมอนเอาไว้เคลียร์บอร์ดนะฮะ
จ่ายเลือดไม่เป็นไรเลือดเราเท่าไหร่
โอ้เลือดเรา20 แล้ว
เลือดเรา 20 จ่ายไปมั้ง
ยังไม่หมดนะยังไม่หมดยังไม่หมด
อ่ะยังไม่หมดเหรอ
เมื่อการนี้ถูกทำลายครับ หาการ์ดไม่เกิน1ใบจาก deck ขึ้นมือครับสลับกองแล้วก็ยิงเลือดตัวเอง 2 ใช่ครับหาอะไรก็ได้จากใน
นะ อะไรก็ได้เหรอ
deck ขึ้นมือ
อ๋อดิโดนอีก2
ใช่แต่โดนยิงเลือด
ข้อเสียก็คือเรียกได้เฉพาะแฟกสวายเท่านั้น
ถูกต้องครับตัวนี้พอบันไดแล้วเรียกไม่ได้
พอเป็นไดแล้วเรียกไม่ได้
อ๋อ2ใบ2ใบ
ต่อไปเป็นการ์ดดีอีกแล้วนะ
การลีอันไหนเต็มต้องใส่เยอะบอกพี่ด้วย
ตัวใส่เต็มอยู่แรกๆ
เอาไปแล้วเหรอ
<laughs> ใช่ จอมมังกรมารแห่งจุดจบอาซีดาฮาก้านะฮะ call การ์ดนี้ได้เมื่อ flag เราเป็นดราก้อนสวายนะฮะ call cost นำ1ใบนำการ์ด1ใบบนสนามเราลงหลุมจ่าย3 gauge เมื่อการ์ดนี้ถูกนำออกจากสนามทิ้งมือ2แล้วมันจะอยู่ต่อนะครับ
อันนี้เป็นตัวเก่านะ
ใช่ครับแล้วมี skill counter หากเรามีพลังชีวิต10หน่วยหรือต่ำกว่านะครับ stand การ์ดนี้ใช้ได้ turn ละครั้งมี double attack แล้ว lifelink 3ครับ
ใส่ไหม
ผมไม่ได้ใส่ครับตัวนี้
ไม่ใส่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่เก่งเหรอ แล้วแต่ชอบนะแต่พี่
เฉยๆครับ ใช่
มิสเตอร์ต้าเขาไม่ชอบ
คือถ้าจะเล่นสวายเป็นหลักก็ใส่ใบนี้ครับ
อ๋อ
ใช่แต่ผมเล่นดราย
ต้องบอกด้วยเขาเล่นได้โอเค
มังกรเทพมืดแจมแจมเมอร์นะฮะ call cost จ่าย2 gauge การ์ดใบนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่ง แล้วก็ไม่สามารถถูก rest ได้ด้วยความสามารถการคู่แข่งมี skill counter หาก flag เราเป็นดราก้อนสวายนำการ์ดไปบนสุดของกองการ์ดเราเช่าเฮ้ยเข้า อ๋อโม3เพื่อให้จบ turn นี้ต่อมาบวก3,000บวก power 3,000 defense 3,000และบวก1 critical ใช้ได้ turn ละครั้ง
ใส่กี่ใบ
ตัวนี้มี double attack ตัวนี้ผมไม่ได้ใส่เหมือนกันครับเอาไว้เล่นกับสวายเหมือนเดิม
คือที่พูดมาไม่ใส่เนี่ยพี่ลืมบอกว่าต้าหมายถึงสวายใช่ไหม
ใช่ครับ
หมายถึงสวายแต่ว่าไดก็ใส่ได้ใช่ไหมหรือว่าไง
ก็คือถ้าจะเล่นหลักเป็นอันเนี้ยตัวนี้ dry นะฮะก็คือ จะใส่พวกเป็นเน้นการหาของชาร์จ gauge อะไรพวกนี้มากกว่าแต่ถ้าจะเน้นบุกก็คือจะใส่พวกนี้ก็คือจะกลายเป็น deck สวาย
โอเค ต่อไปนี่รีป่ะเนี่ยไม่รีมั้ง3ใบเนี่ยอ๋อรี3ใบเลยเหรอ
รีครับรี ตัวนี้เก่งด้วย
อ้าว
skill ง่ายมังกรผลึกดำลูเซียนแบ็กนะฮะเข้าสู่สนามชาร์จ2 gauge อะ
ง่ายๆ
ง่ายๆ
จบ
แล้วก็ตัวนี้ผมใส่เต็มเลย
มีไหม ถ้าเอาเหรออยากได้เกรดเหรอ
ใช่ ใช่ deck นี้มันเกรดหายาก
เฮ้ยเกรดเราเยอะแยะแล้วไม่ใช่เหรอ
เกรดหายากนิดนึง
เอาเหรอ
ใช่
พี่เห็นเกรดเราเล่นกันเกรดเต็มเลยนี่ เด็กเนี่ย
ตัวนี้ก็เก่งครับ
ใส่กี่ใบดี
ใส่ ตัวนี้ผมแนะนำให้ใส่4ครับเก่งมาก
งี้ก็ต้อง4กล่องสิครับ
จักรพรรดิมังกรอุตภาพเอวิฮิไคนะฮะ คอของมันจ่าย2 gauge แล้วก็เอาใบบนสุดเข้า soul มัน skill จ่ายเลือด2เปิด3 call monster ไม่เกิน1ใบ จากที่เอาลงหลุม โดยจ่าย call cost นะฮะไซส์การ์ดนั้นจะกลายเป็นไซส์0แล้วก็ความสามารถนี้ใช้ได้ turn ละครั้งครับ
เอ๊ะมันชอบแปลงร่างเป็นไซส์ศูนย์เลยนะเด็กเนี่ย
<laughs> ใช่ ใช่
เปิดเจอไซส์3ไซส์4ไซส์5อะไรก็กลายเป็นศูนย์หมดเลย
กลายเป็นไซส์ศูนย์ให้มาใบเดียวโหซื้อ3-4กล่องนี่ต้าบอก4เต็มเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้ย่า
แต่ผมไม่ได้ใส่เต็มเพราะว่าผมซื้อยังไม่ครบครับ
อ๋อละ
<laughs> ยังจน
เฮ้ย เอา
ต่อไปวงวานแห่งมังกรมารฟรีเอลเดอร์นะฮะเมื่อมันเข้าสู่สนามนำการ์ดหนึ่งใบจากกองการ์ดของเราลงช่อง
แกเลยผมขาว
drop ถ้าการ์ดนั้นเป็นเผ่ามังกรหรือว่า dragon นำการ์ดนั้นขึ้นมือถ้าไม่ใช่เราได้รับพลังชีวิต1หน่วยซึ่งทั้ง deck มันก็เป็นมังกรอยู่แล้ว
นี่รีนะมา2ใบนะ
เผื่อเอาไปใส่เอนเชนไม่เจอมังกร
นี่ใบเดียวรีอีกแล้วมั้งเนี่ย
เนี่ย รีมาหมดเลยเนี่ยใช้ได้
เก่งไหมใบเนี้ย
ใบนี้ก็ถ้าจะเล่นสวายก็เก่งฮะ
ถ้าตัวไหนบอกเป็นวิธีเล่นได้ก็เลยถ้าไม่อ่านก็บอกเป็นวิธีเล่นได้เลยถ้าจำได้นะ
ได้ครับ call การ์ดนี้ได้เมื่อ flag เราคือดราก้อนสวายนะฮะเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามจ่ายพลังชีวิต2หน่วยหา RC ดาก้าไดวานะฮะก็คือไอตัวนี้ ผมเอาไว้ดู
ไหน
ตัวนี้เอาหาตัวนี้
หาตัวนี้นะ
ใช่ครับเป็นการ์ดรีการ์ดเก่า
หมดยัง
ยังครับยังเอาขึ้นมือจากนั้นสลับกองการ์ดแล้วเมื่อการ์ดนี้ในสนามถูกนำลงช่อง drop นะฮะจ่าย1 gauge เพื่อเลือก
น่าจะใช่แล้ว
monster 1ใบบนสนามบวก power 2,000 และ defense อีก 2,000 จนจบ turn นะ
ต่อไป ใบนี้
วงวานแห่งมังกรมา Devil of Dragon นะฮะ skill counter นะฮะทิ้งการ์ดใบนี้จากมือถ้า flag เราเป็น Dragon สวายใน turn ต่อไป ในครั้งต่อไปที่เราได้รับความเสียหายความเสียหายจะลดลง3หน่วยแต่ถ้า flag เราเป็นไดบวกเลย2ฮะ
1 2อ่ะ
ใช่
ต่อไปอันนี้ให้ใบเดียวนะ
ครับผมต่อไปวงวานแห่งมังกรมาร
ให้กี่ใบ2ใบ
สองใบนะครับใบนี้
โกไรโอนะฮะถ้า flag เราเป็นสวายทิ้งมันจากมือชาร์จ2 gauge นะ ง่าย
จากสองเกต เอาใบต่อไป
วงวานแห่งมังกรมารยฟโนซุกนะฮะเมื่อการนี้ นำการ์ดนี้จากบนมือเอาเข้า soul monster ที่มีไซส์3บนสนาม ของเรานะฮะก็คือเอาตัวมันยัด อ้าว
อ้าวใบไหนเนี่ย
อ้าว อ้าว
ขออภัยครับขออภัยต้องเป็นใบนี้ต้องเป็นใบนี้เดี๋ยวพี่ใบนี้ใบนี้ อ่า
วงวานแห่งมังกรมารยบโนซุกนะฮะ
อ่า
เป็น skill act นะฮะใช้ได้แค่ใน turn เราและเป็นช่วง main phase นะฮะนำการ์ดนี้จากบนมือเข้า
อ่า
soul monster ที่มีไซส์3บนสนามเรานะฮะ
นี่เป็นนกคูกนี่ว่า
ใช่มี skill มีอีก skill
มีอีก
ถ้ามันอยู่ใน soul monster monster นั้นได้รับ soul guard นะ เก่งนะเอาไว้เล่นกับอะไรก็ได้
อ๋อเก่งเก่ง เก่งคือยัดโซอะไรก็ได้ไม่มี
ต่อไป
soul guard มันก็ได้ soul guard
นะฮะตัวนี้ ยังไงก็ต้องใส่เต็มฮะ
ตัวนี้ที่
เพื่อเป็นบัดดี้ได้ด้วย
ที่ให้ดูผิดเมื่อกี้
ใช่ใช่ วงวานแห่งมังกรมารเดสทักเตอร์นะฮะมี skill มีชื่อ skill Final Razor นะฮะใช้ความสามารถนี้ได้ในระหว่าง turn ของเราเท่านั้นเมื่อการนี้เข้าสู่สนาม flag เราเป็นสวายจ่ายเลือด2จั่ว2ฮะแล้วก็ใช้
โอ
Final Razor ได้เพียง
้
turn ละครั้งเอาไว้หาของจั่วฮะง่าย
เออเก่งเก่ง
แนะนำให้ใส่เต็ม
อ่า ใบต่อไปใบต่อไป
ต่อไปวงวานแห่งมังกรมารวามนะฮะ
เมื่อกี้บอกว่าให้อะไรกี่ใบอะ
ทั้งหมดที่ผ่านมานี่ให้อย่างละใบ
ให้
ทั้งหมดที่ผ่านมานี่ผ่านไหนวะ
อย่างไรไป
อันนี้ก็คือให้มาใบหนึ่งนะแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยที่
ใบเดียวใบเดียว
อันนี้ก็ให้มาอย่างละใบ
สองใบ
อย่างละใบ
อันนี้ให้2 ใบเริ่มจากตัวนี้อย่างละใบ
ถูกต้องครับ
อ่ะพี่ไปขายของมา นี่เลยใบเดียวเอาว่ามา
วงวานแห่งมังกรมารวามนะฮะ เขามี skill counter เราสามารถทิ้งการ์ดนี้จากมือเพื่อเลือกการ์ดหนึ่งใบบนสนามเราที่กำลังสู้อยู่ จนจบ turn นี้ตัวนั้นได้รับ defense 2,000 จากนั้นหากการ์ดนั้นเป็นเทพมังกรมารแห่งดวงอาทิตย์สีดำกายเอ็นและเราไม่มีการ์ดบนมือจนจบ turn การ์ดนั้นจะได้รับ power 30,000
อ๋อไอตัว
นี่ เดี๋ยวก็
เดี๋ยวผมให้ดูตัวไหน
ไหนตัวไหน
กายเอ็นนี่ตัวนี้กายเอ็นล่างนี้
ไอ้ตัวนี้นะครับ
ใช่
นี่ skill เยอะๆพอกันเลย
ใช่ครับ
นี่ใส่กี่ใบดีเนี่ย
ตัวนี้ผมไม่ได้ใส่ครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ตัวนั้นเป็นหลักผมใส่อีกร่างหนึ่งเป็นหลัก
อ๋อถ้าเล่นสายนี้ต้องใส่ full กันทั้งคู่เลยป่ะ
ใช่ครับตัวนี้เก่ง ไว้กันได้
อันนี้ให้มาใบเดียวนะครับถ้า skill เยอะกว่านี้ก็อ่านครึ่งชั่วโมงนะครับ
ตัวต่อไป ตัวเทพเลย
นะเทพแล้ว
ชอบผมชอบตัวนี้
เทพให้ใบเดียวเองว่ะ
เอาไปเล่นกับ
ใส่กี่ใบดีต้า
ตัวนี้ใส่สี่ครับ
คนจะสัก สี่ก็สี่กล่องนะครับพี่น้อง
สี่ ใช่
เอาไปเล่นกับนรกได้ด้วยใบเนี้ยเก่ง
ใช่ มันคล้ายๆเนี่ยเดลิเวิร์กใส่กับอะไรก็ได้
โอ้งี้ โอ้งี้ต้องซื้อเก็บครับตัวนี้4กล่องนะครับไม่ได้โม้
ต่อไปตัวนี้ครับ Negative มีเฮ้ยลืมอ่านชื่อลากแยกแห่งมังกรมารบูเซ่นะฮะ มีชื่อ skill Negative Toss นะฮะเมื่อการ์ดนี้ในสนามถูกนำลงช่อง drop charge 1 gauge จากนั้นถ้าในช่อง drop เรามี world ที่ชื่อไม่ซ้ำกัน3 world หรือมากกว่าจั่วการ์ด1ใบแล้วก็ใช้ Negative Toss ได้ turn ละครั้ง
โอ้สังเกตนะครับที่เราจะเก็บตัวไหนเก่งไม่เก่งนี่มันจะเป็นการ์ดเติม max คือเติม max คือเติมบนมือครับ
ใช่
จะเป็นจั่วการ์ดลงมาเลือกพวกนี้จะเก่งทุกอย่างเลยครับ
เติมเกรดเติมมือจะเก่ง
ลงมาเติม gauge เติมมือจั่วการ์ดหรือว่าเลือก monster อะไรเลือกบ้าบอคอแตกอยู่ใน deck อ่ะจะเก่งมากนะครับเรา
ตัวนี้ก็เก่ง
พลิกเกมได้เลยตัวนี้ก็เก่งเหรอกี่ใบดี
ตัวนี้ก็เก่งตัวนี้ก็4ครับ
เอา4กล่องดีครับ
ผู้ติดตามฝึกหัดโกโกโก้ครับ มี skill ชื่อ skill
โกโกโก้
<laughs> The Perfect Sheep นะฮะเมื่อการนี้เข้าสู่สนามเปิด 3 เลือก monster เผ่าลูกพี่ราชันมังกร หรือว่า
ไซส์3
monster ที่มีไซส์3ไม่เกิน1ใบจากที่ดู เอาขึ้นมือแล้วก็ที่เหลือลงหลุมใช้ The Perfect Sheep ได้เพียง turn ละครั้งครับ
ให้มาใบเดียวอย่างนี้ต้องซื้อ4กล่องแล้วนะครับ
ใช่ครับ
บางคนก็ชอบใช้ใบนี้เป็นบัดดี้กัน
ใช่
5กล่องเลยเหรอครับพี่ฮิว โอ้โหขายของเกินไปแล้ว Shopee Lazada พี่มีนะครับ120 บาท ใต้ลิงก์เลยครับ ใต้ลิงก์แล้วใต้คลิปนะครับมีสามเหลี่ยมกดเข้าไปครับสามเหลี่ยมจะมีลิงก์ต่างๆบอกไว้
วงวานแห่งมังกร
เอาใบสุดท้ายให้2ใบ
วงวานแห่งมังกรมารวองนะฮะมี skill counter หากเรามี monster ที่มีคำว่ามังกรหรือ dragon ในคุณลักษณะที่มีไซส์3หรือสูงกว่าทิ้งการ์ดใบนี้จากมือและจ่ายพลังชีวิต1หน่วยเพื่อเลือก monster 1ใบในสนามครั้งต่อไปที่ monster นั้นจะถูกทำลายถูกนำกลับขึ้นมือ ใน turn นี้ monster นั้นจะอยู่ในสนามต่อไปฮะคือการตายเอาไว้เล่นกับไดวาตัวนี้
ตัวไหน
ครับ
นี่ใส่อย่างละกี่ใบ
ก็ถ้าจะเล่นสายเก่าก็คือจะใส่อย่างละ4ครับตัวนี้
4 อีกแล้วนะครับแต่อย่างนี้ก็ซื้อ2กล่องแต่คนจะซื้อ4เพื่อจะได้พวกนี้ไปด้วย
ที่ผมเคยเล่น ใช่ ใช่
พวกนี้ก็จะไม่มีปัญหาสบายแฮ
คือเราเอานี้กันตัวนี้ตัวนี้ตายแล้วก็ search ใบนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งได้ครับ
โอ้โห2 เด้งครับ
search อยู่อย่างเงี้ย <laughs> search อยู่อย่างเงี้ย
เด้งไปเด้งมาเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ไอ้มันก็เก่งดีเว้ยมันเว้ย deck ใหม่ๆนี่ deck ใหม่ๆนะครับเราต้องอ่านทำความเข้าใจ skill มันนะครับ
ครับ
นี่นะครับชุด x2 SS 01-2 นะครับ
ครับ
นี่เลยมีทั้งหมดกี่ใบเราลืมให้ดูนี่ดูข้างหลังเอา อ่านเอาเลยครับ
SS ก็มี52
นี่ครับพอดอ่านเอาเองเลยนะครับ เสร็จแล้วคลิปที่2เดี๋ยวเราจะไปคลิป3ติดต่อกันซึ่งจะเป็น deck x2 ไม่ใช่เป็นกล่อง x2 ขีด sp ซึ่งเสริมหลาย world มันใช่ไหมอิว
ครับผม
วันนี้ก็ลากันไปเดี๋ยวจะไปต่อคลิป3เลยเหนื่อยอ่อนกันทีเดียวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ